สวัสดีค่ะทริปนี้นะคะเอวิพาไปจังหวัดตรังนะด้วยรถไฟตู้นอนชั้น 2 นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ตามมาเลยค่ะ เดินทางด้วยรถไฟนะคะขบวนที่ 83 กรุงเทพอภิวัฒน์ตรังก็คือโดยปกตินะคะที่เอวิเนี่ยจองรถไฟเนี่ยก็คือจะดูว่าความสะดวกสบายนี่ประมาณไหนนะคะทริปนี้เนี่ยตั้งใจอยู่แล้วนะคะว่าจะเป็นตู้นอนนั่นแหละชั้น 2 แต่ก็เห็นว่ามี2เวลาเหมือนกันนะคะ ก็คือก็จะเลือกเวลาที่เราสะดวกให้ไปถึงปลายทางนะอย่างทริปเชียงใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยขาไปเนี่ยก็ไปแวะพิษณุโลกให้มันไปถึงประมาณบ่ายๆเนาะเราจะได้เข้าเช็คอินโรงแรมได้เลย เพราะว่าโรงแรมส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็เช็คอินประมาณบ่าย 2เนาะสำหรับการมาตรังในครั้งนี้ค่ะ ก็จะมีเพื่อนมารับที่สถานีรถไฟเนาะซึ่งเพื่อนจะพาไปกินข้าวกินอะไรก่อนแบบนี้ค่ะ ก็เลือกให้ถึงประมาณ8โมง7โมง8โมงแบบนี้ค่ะ ก็คือสะดวกที่จะไปกินอาหารเช้า แล้วก็ทริปนี้มีเพื่อนไปด้วยนะคะ
กลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะเพิ่งมาถึงเนาะวันนี้จะเดินทางไปจังหวัดตรังไหนดูซิอยู่ที่เกต E เนาะวันนี้มีเพื่อนไปด้วย ยังหาเพื่อนไม่เจอเพราะเพิ่งมาถึงนะคะเจอเพื่อนแล้วค่ะ ก็เลยค้นพบว่าอ้าวเราอ่ะคราวที่แล้วที่มาเชียงใหม่ เราก็เข้าประตูตรงนั้นเนาะทีเนี้ยครั้งนี้จะไปสายใต้ มันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันต้องกลับมาทางนี้เป็นดังกินเนาะแต่ว่าเนื่องจากอีวิ่งมารถไฟฟ้ามันจะค่อนข้างแบบยากนิดนึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวหาของกินง่ายๆแถวนี้ ของกินเยอะอยู่ ตอนแรกว่าจะเดินไปศูนย์อาหารไปไม่ถูกก็เดี๋ยวดูของกินแถวนี้ดีกว่า และแล้วฉันก็เดินไปซื้อมาไกลมากสุดท้ายก็ได้ข้าวหมูแดง แต่ว่าจริง ๆ แล้วไปตรังครั้งนี้เดี๋ยวเพื่อนจะพาไปกินข้าวหมูแดงโกเยาไม่เป็นไร อันนี้โกเอก่อนละกัน <laughs> น่าจะได้ก่อนรถออกแต่ถึงแล้วค่ะ เราขบวนที่7นะน่าจะทางนู้นแหละไปมีบีบแต่โชว์ด้วยอ่ะเป็นไงล่ะ อันนี้อะไรเอ่ย ตู้เสบียงแก อันนี้ตู้เสบียงเดี๋ยวต้องมาแล้ว นี่แหละขบวน7เนาะของเราเป็นปรับอากาศแล้วก็จะประมาณนี้เรากับเพื่อนก็แยกกันซื้อ แต่ว่าน่าจะใกล้ๆกันนะคะทีนี้ก็นั่งรถที่2นะคะ แล้วเพื่อนน่ะ ดูสิ เธอเอาเบอร์5เธอมานั่งกับฉันนะเธอจองกับฉันไม่ได้แต่เธอก็มานั่งกับฉันรายกาจมากนางจะไม่ให้ฉันนอน
จองมาหันหลังชนกันเลยจ้า
แล้วก็เราอยู่ใกล้ตู้เสบียงเลยค่ะ ดีมากอยู่ใกล้ตู้เสบียงมีความสุขเหลือเกินอยากหาปลั๊กไฟก่อนรูปลั๊กไฟ อลูปลั๊กไฟรุ่นนี้ไม่มีเนาะมันจะมีตรงกลางอ่ะ
ตอนนี้ก็เกือบถึงเวลาที่รถไฟจะออกแล้วนะคะก็ เราขึ้นที่ชานชาลาหมายเลข8เนาะก็ไม่เคยนั่งรถไฟไปสายใต้มาก่อนเดี๋ยวดูว่าจะ เป็นยังไงเนาะ ประมาณ2ทุ่มหรือ2ทุ่มครึ่งประมาณนี้นะคะแถวแถวราชบุรีละมั้งจะมีเจ้าหน้าที่อะค่ะมาปูเตียงให้เนาะก็เอวินะคะก็ที่นั่งหมายเลข2นะคะก็เป็นเตียงล่างก็ด้วยความรถไฟอะนะคะก็หลับๆตื่นๆบ้างแหละนะคะ ตื่นมาอีกทีก็ประมาณตี 2ก็อยู่แถวชุมพรค่ะ
สวัสดีตอนเช้าวันตี 4:30อยู่ในห้องน้ำ ดูหน่อยห้องน้ำเป็นยังไงเหมือนเดิมค่ะ มีทิชชู่ให้ มีน้ำ ขับเร็วมากช่วงเช้า
ที่เห็นเมื่อกี้ก็ไปห้องน้ำมานะคะก็พอใช้ได้ทีเดียวนะถือว่าสะอาดนะคะก็มาหลับต่ออีกนิดนึงค่ะสัก6โมงเช้าก็จะถึงแถวสุราษฎร์ธานี แล้วพอ7โมงค่ะเพื่อนก็มาดูเชียวว่า <laughs> เอวิตื่นหรือยังนะเอวิปกติก็เป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้วค่ะนะคะก็คุยกันเดี๋ยวเราไปตู้เสบียง
อันนี้กำลังไปตู้เสบียง ก็สังเกตการณ์นิดนึง สถานีที่ไม่ส่ง ไม่ส่งพอดีจ้ะ
ที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสง เรียนสถานีที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีชุมทางทุ่งสงของท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ทันถูกเวลา โดยสารบนรถให้ถูกต้อง
ตอนนี้อยู่ตู้เสบียงค่ะสั่งนมร้อนและ แต่ว่ายังไม่มา จอดอยู่สถานีทุ่งสง
ก็สั่งนมร้อนมาค่ะ ราคา 40 บาทค่ะ
ที่นี่สถานีห้วยยอดที่นี่สถานีห้วยยอดสถานีมีความประสงค์ลงสถานีห้วยยอดตรวจดูสิ่งของสัมภาระนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับโปรดทราบที่นี่สถานีห้วยยอดที่นี่สถานีห้วยยอด
เมื่อถึงสถานีห้วยยอดค่ะ งั้นก็แปลว่าอีก1ชั่วโมงเราจะถึงสถานีจังหวัดตรังนะคะ
ให้มันนับกันไปก่อน
บวกเลขไม่ได้นะ ไม่สั่ง
ถึงแล้ว สถานีรถไฟตรังค่ะ
Hello hello how are you?
เมื่อเรามาพร้อมกันขนาดนี้ต้องหาของกินแล้ว ให้สองคนนี้เขากำลังคิดกันไปว่าเขาไม่ได้เจอกันกี่ปีนะเราเป็นเพื่อนสมัยม.ปลายกันนะคะ ให้มันคุยกันไปเนาะ
ที่รัฐไหนแล้วฉันจำไม่ได้ มีญาติอยู่
มันเคยไปอเมริกากันด้วยเหรอ
เอาแต่ส่งไปฝึกงาน
ตอนนั้นที่ไปเรียนภาษาอังกฤษไม่ได้ไปแบบ
ร้านแรกที่เราจะไปกัน เดี๋ยวเราจะไปร้านเขียวโอชากันค่ะ
เราจะไปเขียวโอชา
คน30ไหวคน30ไปกันสองคนนี้ไปสองคน ไปที่บาทไป80
แปลเป็นภาษาอังกฤษให้หน่อย
80 บาท 80 บาท
เออ
สองคน80 บาท
ไม่อ่ะถ้าสามคนนั้นจะคนสามสิบ
เขาคิดเป็นหัวไงไม่ต้องไม่
แกนั่งไปก่อนแล้วแกนั่งกลับมาได้ไหม
ได้เอาไปกันไปได้
จับบ้าเหรอล้อเล่น
เที่ยว
แกล้อเพื่อนอยู่ตรงนี้แหละ
ล้อเล่น
เออ
ก็จะไปจริงไง
โอ้โห
อ่ะไปเขียวนะ
นั่งรถตุกตุกหัวกบไปนะคะ ระยะทางจากสถานีรถไฟไปร้านเขียวโอชาก็ไกลพอสมควรค่ะ เอาส่วนตัวนะคิดว่าราคาเนี้ยก็ประมาณนี้แหละ ไปเนี่ยเราจะนั่งผ่านโรงแรมธรรมรินทร์เฉยๆมันจะมี2ธรรมรินทร์นะจังหวัดตรังเราจะนั่งผ่านโรงแรมธรรมรินทร์เฉยๆเนี่ยธรรมรินทร์ตรงสถานีรถไฟเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมาพักในคืนที่2ร้านเขียวโอชานะเป็นร้านติ่มซำที่ทำสดนะไม่ใช่ติ่มซำที่ฟรอสไว้แล้วเอามาอุ่นเนาะอันนี้เพื่อนก็แนะนำว่าอันนี้แหละเป็นติ่มซำทำสดนะคะ ก็ ต้องทานแล้วล่ะค่ะ
อยู่ร้านเขียวโอชาค่ะก็ที่นี่เขาให้สั่งอาหารเสร็จเนาะเขาจะมีหมูย่างมีโจ๊กมีเครื่องดื่มเสร็จเขาก็ให้เอาเบอร์โต๊ะเนี่ยไปเลือกติ่มซำอันนี้เป็นเบอร์โต๊ะเนาะเขาไปเลือกติ่มซำได้เดี๋ยวไปดูติ่มซำกันค่ะ
เอวีอาจจะพูดไม่เข้าใจนะตอนนั้นก็ยังง่วงๆอยู่เลยนะคะหมายถึงว่าเขาให้สั่งอาหารหลักๆอ่ะให้เสร็จจะกินหมูย่างหรือว่าจะกินขนมจีนหรืออะไรอ่ะหรือโจ๊กเนี่ยก็สั่งให้เสร็จก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเดินไปเลือกติ่มซำซึ่งติ่มซำที่ร้านเนี่ยดูแปลกหูแปลกตานะจากร้านติ่มซำในกรุงเทพเยาวราชอะไรแบบเนี้ยก็เขาก็จะมีแบบ หลายอย่างนะคะนะก็โอ้น่าเลือกไปหมดเลยค่ะ
ก็ให้มาเลือกอาหารได้นะคะ ติ่มซำก็เอาเบอร์โต๊ะ มาเลือกได้เลยนะ
ก็อย่างที่บอกเลยค่ะมีหลายอย่างจะนึ่งบ๊วยนึ่งซีอิ๊วอะไรก็บอกเขานะคะนะเขาก็จัดการให้ค่ะ
ตอนนี้ชาเย็นก็มาแล้ว
เอวีสั่งทั้งโจ๊กปลาทั้ง ชาเย็นทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะก็มันน่ากินหลายอย่างจริงๆค่ะส่วนเพื่อนก็สั่งขนมจีนแกงไตปลานะคะโอ้อันนี้เอวีไม่สู้เลย
อันนี้เพื่อนสั่งขนมจีนแกงไตปลามาค่ะ เพื่อนบอกว่าไงนะ
ฮะ
กินได้ก็กิน
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็วางทิ้งไว้แค่นั้นแหละ
บอกว่าเอวีไม่สู้ไม่สู้เลย อันนี้เป็น ข้าวเหนียวกุนเชียงแหละ เดี๋ยวลองดูดูแปลกดี
ทานกัน2คนค่ะเท่าที่เห็นนะคะ345บาทค่ะ ไปกันต่อที่ร้านเฉินเจียนะคะร้านเฉินเจียนี่เป็นอีกร้านติ่มซำที่เป็นคาเฟ่ด้วย
เป็นร้านออกแนวติ่มซำ อ้าว อ๋อได้ตรงมุมพอดีเลยเหรอ
ที่ร้านเฉินเจียนะคะก็จะมีกาแฟหลายอย่างก็มีกาแฟที่เป็น signature ของทางร้านนะคะแล้วก็มีกาแฟที่เป็นแบบมีชื่อจีนๆอ่ะบางทีเราก็อ่านไปงงไปแต่ก็น่าสนใจดีนะ
คืออันนี้ค่ะเป็นแบบเกี๊ยวกุ้งซอสเสฉวนซอสเสฉวนก็จะมีแบบพริกแล้วก็แบบอาจจะออกรสเปรี้ยวหน่อยแต่ว่ามันจะมีอีกอันหนึงเป็นเกี๊ยวหมูซอสเซี่ยงไฮ้ซอสเซี่ยงไฮ้อ่ะ มันจะเป็นแบบ น้ำพริกเผามันๆอ่ะแล้วก็แบบเผ็ดๆอันนี้ซอสเสฉวน
และอันนี้อ่ะ ไม่อันเนี้ยนะ
อันนี้เหรอ งาลาวา พอดีแบบมารับแขก
แล้วเดี๋ยวฉันก็จะกิน อันนี้ร้อนไหมร้อน ร้อน
ค่ะ
ก็เป็น
อ๋อโอเคได้ค่ะได้ค่ะ
น่าจะอร่อยลาวาสักอย่าง
โอ้ ด้วยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะท่าน พระยังโทรมาไม่คือ
เป็นลาวาอร่อยมากค่ะ
ลูกศิษย์เขา ป่วย
อันนี้ของเอวิค่ะเจียวถังคาเฟ่ค่ะ
หมูย่างค่ะ
ข้าวเหนียวทอดไส้หมูย่าง
ค่ะ
ไม่กล้าจับเลยอ่ะน่าจะร้อน แล้วก็อันนี้อะไรนะแอบดูซิ
วัวจินวัวจิน
เป็นน้ำพีชผสมน้ำขิง
แปลด้วย น้ำพีชผสมน้ำขิง
อ่า พีชอ่ะ
ของคุณล่ะคะ
อันนี้เป็น ดอกท้อปรับเสียง
เป็นชาผสมบ๊วย
ชาผสมบ๊วยแล้วก็มีบ๊วยแบบนี้แล้วก็มีเก๋ากี้อยู่ข้างในค่ะ
โกจิเบอรี่ว่างั้น
อ่า อ่าแล้วเป็นบ๊วยค่ะเป็นน้ำบ๊วยแล้วก็มีมะนาวค่ะ นะคะของเธออะไรนะกาแฟฉันถ่ายให้ว่า
ในขณะที่ฉันหัวยุ่งขนาดนี้ฉันก็ยังมีความแน่วแน่ในการถ่ายมากท่านผู้ชมทางบ้านทำใจนะป้าแก่แล้ว
หลักร้อย
อะไรไม่รู้สั่งอะไรมาลืมหมดแล้วเห็นมันมีป๊อปคอร์น คาราเมลก็พอละ
กาแฟอะไรไม่รู้กาแฟ
กาเฟยกาเฟย
กาแฟแล้วว่ากาแฟแหละ
เยี่ยมอร่อยแหละ สั่งแล้วสั่งมาแล้วอร่อยแหละ
อันนี้คือสี่ก๊กหยิมนะคะสี่ก๊กหยิม จะประกอบไปด้วย นี่แป้งนะคะแล้วก็
น้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายแดงนะคะเดี๋ยวลองชิมกันดูค่ะ
จะดีเหรอด
ไม่
ี
มันต้องดีที่สุดค่ะ
อันนี้เป็นแบบว่าอะไรนะเก๊กฮวยเยลลี่
มันต้องกินทุกอย่างรวมเธออย่างละนิดให้มันรวมกันนะคะคือไม่สามารถกินแยกอย่างได้นะคะคุณจะต้องตักนิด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 แล้วก็แบบกินเข้าไปทั้งหมด
ไม่ได้เหรอ ได้สิ
อย่างนี้แหละค่ะถึงจะเรียกว่าสี่ก๊กยิม
เฮ้ยอร่อย
ร้านนี้จบที่ 444 บาทค่ะ เราไปกันต่อนะคะก็พลาดไม่ได้นะเอวิไปจังหวัดไหน
พระยารัศดาคอซินดี้ที่เราเรียนหนังสือ
ขอไหว้พระสักนิดนึงค่ะ
พระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดีคอซินดี้นะ
กูคืนเขาหมดแล้ว
โอ้ยฉันคืนตั้งแต่ออกจากห้องสอบเลยแก
โอ้ฉันชอบแบบวิชาพวกนี้นะฉันรู้สึกว่ามันแบบเคลื่อนไหวได้อะไรเงี้ย
เดี๋ยวเขาไม่มีสอนน้อง
มันถ้าใครชอบมันคือมันต้องหาคนที่สอนให้มันสนุกได้ก่อน
ถูก
ไปไหน
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปที่วัด สาริการามนะคะ แล้วก็ในวัดสาริการามนั้นนะก็จะมีหลวงพ่อกะแก้วการาม ซึ่งเป็นพระพุทธรูปโบราณมาก องค์ใหญ่แล้วก็ลอยน้ำมาเนี่ย แต่ท่านองค์ท่านเป็นไม้นะ แต่ก็น่าแปลกที่มันมีไฟไหม้นะ แต่ว่าของท่านไม่เป็นไรเลยทั้งที่ท่านเป็นไม้
คือองค์ท่านอย่างเดียวเลย
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวแล้วค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ใครจะขออะไรต้องไปขอท่านตรงนี้ แต่ว่าถ้าขอเสร็จแล้วเนี่ยถ้าขอแล้วได้สำเร็จเนี่ยต้องมาแปะทอง แต่ว่าผู้หญิงอะเขาไม่ให้ไปแปะไง ต้องฝากผู้ชายไปแปะ
อ๋อ
ตรงนั้นแหละ
วัดนี้ก็มีจุดเด่นอย่างที่ใหม่เขาได้บอกไปนะคะว่า มีครั้งหนึ่งที่ว่าเคยเกิด ไฟไหม้แล้วก็ ท่านก็ไม่ได้รับความเสียหายอะไร อันนี้วัดสาริการามนะคะ ก็เพื่อนพามาไหว้ เพื่อความเป็นสิริมงคล ไหว้พระกัน ก็วัดนี้เป็นวัดที่มีความโด่งดังด้านการขอเนาะ ใครที่แบบอยากขออะไรก็ขอได้ ในเรื่องการงาน ในเรื่องความสมหวังนะคะ
ขอให้สมหวังกันนะคะทุกคน หลังจากไหว้พระกันเสร็จเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปที่อำเภอกันตังนะก็คงต้องเป็นคลิปหน้าละค่ะติดตามกันนะคะ
รถไฟมา
บอกเอวีเดี๋ยวถ้าเกิดฉันถูก